ยกต่อไปเป็นยกที่ 4 นะครับแสนสถานฝ่ายแดงกับสมทรงฝ่ายน้ำเงินนะครับ สมทรงเตะซ้ายสูงที่ลำตัวแสนสถานถีบขวายันไว้สมทรงต่อยซ้ายลำตัวเฉียดไป แสนสถานก็โยนเข่าซ้ายโยนเข่าขวาลำตัวติดกัน2ทีนะครับ สมทรงยังเฉยแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีก สมทรงเดินจี้เข้าไปสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงต่อยซ้ายลำตัวแสนสถานโยนเข่าขวาสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกสมทรงต่อยขวาที่กกหู แสนสถานโยนเข่าขวาลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายลำตัว สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าสมทรงต่อยซ้ายลำตัวต่อยขวาที่หน้าอีกแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยขวาที่หน้าสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้า ไม่ไหวครับ กรรมการนับ5 6 7 8กรรมการนับถึง8นะครับสมทรงต่อยซ้ายลำตัวอีกสมทรงต่อยซ้ายที่หน้า แสนสถานโยนเข่าขวาลำตัวถีบขวายันไว้แสนสถานโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีก สมทรงต่อยซ้ายที่หน้า สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงเดินจี้เข้าไป สมทรงเดินจี้เข้ามานะครับต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง สมทรงต่อยซ้ายที่หน้าแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่หน้าต่อยซ้ายที่หน้าคล่อมหัวไป แสนสถานเตะขวาลำตัวสมทรงต่อยซ้ายที่กกหู สมทรงต่อยซ้ายที่หัวแสนสถานโยนเข่าขวาลำตัว ต่างคนต่างจะอ่อนแรงนะครับแสนสถานเตะขวาลำตัวอีก สมทรงเตะซ้ายลำตัวบ้าง ยกนี้ยกที่ 4นะครับ
สมทรงนะเคยแพ้แสนสถานนะครับ โดนลูกเข่าฮะ
สมทรงต่อยซ้ายที่ลำตัวนะครับ ปรากฏว่าไปไม่ไหวครับไปไม่ไหวกรรมการก็ชูมือกับสมทรงเกียรติธรณีนะครับเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์แสนสถานแสงฤทธิ์